โอ้ยกวางมาหน้าบ้านเยอะเลย อันนี้เขาเรียกธรรมชาติจัดหรือว่าบ้านนอกจัดวะ <laughs>
ชื่อเก่าเดี๋ยวก็กิน กินยาเสร็จแล้วก็เดี๋ยวโยนกิน
อืมไม่เป็นไร อืม กี่ตัวสองสี่หกแปดตัว
มันกินได้
อืม ก็แม่ซื้อมาให้กวางนั่นแหละไอ้ข้าวโพดอ่ะ จ๊ะเอ๋ โอเครถเพื่อนบ้านมาแล้วไปไปโรงเรียน ไก่งวงค่ะ ที่นี่เยอะมาก มาจากไหนไม่รู้เนี่ยมาหน้าบ้าน ปกติจะมาอยู่ห้าหกตัวนะ วันนี้มาแค่สามตัว สงสัย บ้านไหนเอาไปต้ม